เจลปฏิวัติข้อเสื่อม เยอรมนีประกาศจุดจบการเปลี่ยนข้อเข่าโดยไม่ต้องผ่าตัด คุณลองจินตนาการดู ถ้าข้อเข่าที่เคยเสื่อม เจ็บ และเคลื่อนไหวลำบาก วันหนึ่งกลับมาเดินได้คล่องเหมือนเดิม โดยไม่ต้องผ่าตัด ไม่ต้องฝังข้อเทียม แค่ฉีดเจลเข้าไปเพียงครั้งเดียว นี่ไม่ใช่นิยายไซไฟ แต่มันคือนวัตกรรมการแพทย์ล่าสุดจากเยอรมนี ปี 2025 ที่อาจทำให้การเปลี่ยนข้อเข่ากลายเป็นอดีตไปตลอดกาล เจลมหัศจรรย์ที่ทำให้ร่างกายสร้างข้อใหม่เอง นักวิจัยเยอรมันได้พัฒนาไฮโดรเจลชีวภาพแบบฉีด หรือ Injectable Bioactive Hydrogel ซึ่งเลียนแบบโครงสร้างกระดูกอ่อนจริง ประกอบด้วย คอลลาเจนและไฟเบอร์ที่ทำหน้าที่เป็นโครงสร้างรองรับ สารที่ดึงดูดเซลล์ต้นกำเนิด หรือ stem cells และตัวกระตุ้นการเจริญเติบโต เมื่อถูกฉีดเข้าไปในข้อที่สึก เจลจะจับและกระตุ้น stem cell ของร่างกาย ให้ค่อยๆ งอกกระดูกอ่อนใหม่ทีละชั้น ผลการทดสอบในผู้ป่วยจริงพบว่า ในเวลาเพียง 60 วันแรก กระดูกอ่อนเริ่มงอกขึ้น ลดการอักเสบ ลดความเจ็บปวด และทำให้ผู้ป่วยกลับมาเดินได้ดีขึ้นอย่างชัดเจน จุดเปลี่ยนที่เหนือกว่าการผ่าตัด ไม่ต้องผ่าตัด ไม่ต้องฝังวัสดุสังเคราะห์ ทำให้ลดความเสี่ยงติดเชื้อ งอกใหม่เป็นธรรมชาติ กระดูกอ่อนที่ได้ใกล้เคียงของเดิม ทนแรงกด แรงเคลื่อนไหว หายแล้วหายเลย เจลจะสลายตัวเอง เหลือเพียงกระดูกอ่อนใหม่ที่แข็งแรง นวัตกรรมนี้เหมาะอย่างยิ่งกับนักกีฬา คนอายุน้อย หรือผู้ที่ไม่อยากเจ็บตัวจากการผ่าตัดใหญ่ แล้วอนาคตจะเป็นอย่างไร ตอนนี้เจลกำลังอยู่ระหว่างการขออนุมัติด้านความปลอดภัยในยุโรป และคาดว่าจะเริ่มใช้จริงในคลินิกเยอรมนีปี 2026 หากได้รับอนุมัติเต็มรูปแบบ โลกการแพทย์อาจเข้าสู่ยุคใหม่ ที่การเปลี่ยนข้อประดิษฐ์ไม่ใช่คำตอบหลักอีกต่อไป บทเรียนจากนวัตกรรม 1. Medical disruption สิ่งที่เคยคิดว่าไม่ไหว เช่นการผ่าตัดใหญ่ อาจถูกแทนที่ด้วยวิธีง่ายกว่า ปลอดภัยกว่า 2. Regenerative economy ธุรกิจที่ช่วยให้ร่างกายซ่อมตัวเองจะมาแรง เพราะตอบโจทย์ความยั่งยืนทั้งสุขภาพและค่าใช้จ่าย 3. โอกาสธุรกิจสุขภาพไทย หากเทคโนโลยีนี้ถูกนำมาใช้ในเอเชีย โอกาสในตลาดผู้สูงอายุและกีฬาเพื่อสุขภาพจะเติบโตแบบก้าวกระโดด นี่อาจไม่ใช่แค่เจลรักษาข้อเข่า แต่คือสัญญาณของการแพทย์ยุคใหม่ ที่เชื่อว่าร่างกายคนเราซ่อมแซมตัวเองได้ ถ้าเราให้วัสดุอัจฉริยะที่ถูกต้อง